HenryJKaiser ชายผู้สร้างอุตสาหกรรมเรือรบ และระบบประกันสุขภาพให้พนักงาน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Memorandum สิ่งนี้ที่ระลึกถึง อี พี นี้เราอยากพาทุกคนไปรู้จักกับชายที่ถูกขนานนามว่าผู้สร้างเรือแห่งประชาธิปไตย หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ HenryJKaiser เขาไม่ใช่ทหาร ไม่ใช่นักการเมือง เขาเป็นนักธุรกิจผู้มีวิสัยทัศน์ที่สามารถเปลี่ยนสงคราม และยังฝากมรดกไว้ในโลกจนถึงทุกวันนี้ HenryJKaiser เกิดเมื่อปีคศหนึ่งแปดแปดสอง และเสียชีวิตในปีคศหนึ่งเก้าหกเจ็ด ชีวิตเขาเริ่มจากศูนย์ แต่ความมุ่งมั่นทำให้เขากลายเป็นตำนานในหลายอุตสาหกรรม ในสงครามโลกครั้งที่สอง ไคเซอร์ใช้การผลิตแบบสายพาน ทำให้สร้างเรือได้เร็วที่สุด จากเดิมใช้เวลาเป็นปี กลายเป็นแค่ไม่กี่วัน ไคเซอร์เป็นผู้บุกเบิกการก่อสร้าง เขาไม่ได้มีผลงานแค่เรือ แต่ยังร่วมสร้างโครงการเขื่อนฮูเวอร์แดมที่ยิ่งใหญ่ เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งพลังงานของอเมริกา ไคเซอร์ก่อตั้ง KaiserPermanente ระบบประกันสุขภาพที่ดูแลพนักงาน และกลายเป็นโมเดลของระบบประกันสุขภาพของพนักงานเอกชนในปัจจุบัน ไคเซอร์เจอกับล้มเหลวหลายครั้ง แต่ไม่เคยหยุดทดลองสิ่งใหม่ๆ จนประสบความสำเร็จ เรื่องราวของเขาสอนเราว่า อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นช้า จงกลัวที่จะไม่เริ่มเลย จากอุตสาหกรรมก่อสร้างไปจนถึงสาธารณสุข HenryJKaiser แสดงให้เห็นว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากโชค แต่จากการเรียนรู้จากความล้มเหลว เพื่อนๆ คะ ลองคิดดูสิคะว่า ถ้าเรากล้าที่จะลอง ไม่ยอมแพ้ต่อความผิดพลาด เราอาจสร้างสิ่งที่ระลึกถึงเหมือนกับไคเซอร์ ที่ฝากรอยประวัติศาสตร์ไว้ให้คนทั้งโลก อย่าลืมนะคะ ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือบทเรียนที่ทำให้เรายิ่งใหญ่ขึ้น เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่เสียเหลือเกิน ร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันกับ Nefertytie สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ